มะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 14 ของเดือนตุลาคมปี 2566 อากาศก็เย็นอยู่ที่ 25 องศาที่วัดป่าหนองไข่นก วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นแรม 15 ค่ำของเดือน 10 นะวันนี้เดือน 10 ก็หมดไปแล้วเป็นเดือน 10 ของไทย วันนี้จะพาท่านมาศึกษาหลักธรรมที่พุทธเจ้าทรงสอน จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 9 พูดถึงเรื่องเหตุ ของความสามัคคีและความแตกแยก เราจะเห็นว่าตอนนี้ในโลกใบนี้ถูกการแบ่งแยก เกิดการแตกแยกการทะเลาะวิวาทกัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากหรืออาวุธต่างๆมากมาย ในเรื่องนี้พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกันไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ภิกษุทั้งหลายทิศนั้นเป็นทิศที่ผาสุกแก่เรา แม้จะต้องเดินไป อย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการ ที่เพียงแต่นึกถึง กรณีนี้เราเชื่อแก่ใจว่า เป็นเพราะภิกษุเหล่านั้นไม่ได้ละทิ้งธรรมสามประการเสียแล้ว พากันถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างคือ อะไรเล่าเธอละทิ้งเสียธรรมสามอย่างคือกามวิตก ความติดตึกในกาม พยาปทวิตกความติดตึกในการมุ่งร้าย วิหิงสาวิตก ความติดตึก ก่อให้เกิดความลำบากแก่ตนและผู้อื่น ธรรมสามอย่างเหล่านี้แลที่พวกภิกษุเหล่านั้นละทิ้งเสียแล้ว ธรรมสามอย่างไรเล่าที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันถือ กระทำเพิ่มพูนให้มาก สามอย่างคือเนกขมวิตกความตริตรึกในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม สองพยาปทวิตกความตรีตรึกในการไม่ ทำความมุ่งร้าย สามวิหิงสาวิตกความตรีตรึกในการ ไม่ทำตนและผู้อื่นให้ลำบาก ทำสามอย่างเหล่านี้แลพวกภิกษุเหล่านั้น พากันถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก ภิกษุทั้งหลายในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกันไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันและกันได้สนิทเหมือนน้ำกับน้ำนม มองดูแลและ มองดูแล กันและกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกษุทั้งหลายทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้จะต้องเดินไป อย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวภัยใหญ่ถึงการเพียงแค่นึกถึง ก็หมายความว่านึกถึงในที่นั้นนะ อันนี้เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ญาติโยมทั้งหลายเพราะว่านี่แหละเป็นธรรมเป็นเหตุ เพราะเราไม่มุ่งคิดพยาบาทคิดเบียดเบียนคิด ไม่ดีต่อผู้อื่นไปอยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขหมด ธรรมสามประการนี่แหละพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งความรักความสามัคคี อีกอันหนึ่งเหตุของการทะเลาะวิวาท มันก็เข้าไปในหลายแง่หลายมุมอย่างเช่นพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เหตุของมันต้นเหตุของมันก็คือ การไป แสวงหา เช่น พระองค์ทรงตรัสว่าเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา ไปแสวงหาใครล่ะ ก็ว่าไปว่าแสวงหาลาภบ้างนะ พอแสวงหา ลาภแสวงหา บุตรภรรยาหรืออะไรสิ่งเหล่านี้พอแสวงหาแล้วมันก็มีการได้ พอได้มาใช่ไหม พระองค์ก็ทรงตรัสว่า พอได้มาแล้วก็เกิดความปลงใจรักปลงใจรักกับสิ่งที่มันมีนั่นแหละใช่ไหม พอเกิดความปลงใจรักแล้วก็เกิดความพอใจ มีความปลงใจรักมีความกำหนัด ความพอใจ หลังจากมีความกำหนัดความพอใจแล้วเกิดความสยบมัวเมา กับสิ่งนั้นแหละ พอมีความสยบมัวเมาก็จึงมีความจับอกจับใจ พอจับอกจับใจเกิดเป็นความตนี เกิดความตนี พอมีความตนีแล้วมันก็มีเรื่องราว คือการหวงกั้นพอมีการหวงกั้นแล้ว ก็มีการใช้อาวุธไม่มีคมบ้างใช้อาวุธที่มีคมบ้าง ทะเลาะและการ แข่งแย่งวิวาทกันและกันด้วยถ้อยคำหยาบ ว่ามึงมึงมึงนะ คำพูดส่อเสียดและคำพูดเท็จการพูดส่อเสียด การพูดเท็จทั้งหลายพึ่งเป็นธรรมเป็นบาปเป็นอกุศล ก็เกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้ อันนี้คือเหตุจากการที่มีได้ใช่ไหม พอได้ปุ๊บก็สยบมัวเมาจับอกจับใจรวมไปถึงสุดท้ายก็เกิดการตนีห่วงกัน อันนี้เป็นหลักธรรมและเป็นธรรมไม่ใช่เป็นของใครแต่ธรรมเหล่านี้พระองค์ทรงตรัสว่าเกิดจากสิ่งนี้มีเนี่ยสิ่งนี้ก็จะมีเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเราก็กลับมาดูว่า ความมีนะมันไม่ใช่ยั่งยืน ไม่ว่าจะมีชื่อเสียง ลาภยศเกียรติศักดิ์อันใดพอมีก็สักระยะหนึ่งในสุดทุกคนก็ลืมไป เนี่ยมันไม่เที่ยง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องนำหลักธรรมอย่างนี้ไปศึกษา ฉะนั้นพระเจ้าทรงปล่อยลงทรงตรัสว่าต้องละความ ยึดถือ ละความสยบมัวเมากับสิ่งนั้น อันเนี้ยก็จะไม่มีการทะเลาะวิวาทกัน โยมเกตดูถ้ามีตำแหน่งก็ทะเลาะกันเรื่องตำแหน่ง มียศก็ทะเลาะกันเรื่องยศเนี่ยมีลาภก็ทะเลาะกันเรื่องลาภมีกามก็ทะเลาะกันเรื่องกามเห็นไหม ถ้าอะไรมันมีขึ้นมาเนี่ยพระองค์ตรงว่ามันเป็น เหตุแห่งการทะเลาะนะ เพราะหลักธรรมสามประการนั่นแหละไม่ละกามวิตกคือความวิตกในกามกลัวว่ามันจะหมดจะสิ้นไปอะไรเงี้ย แต่จะกลัวยังไงในที่สุดมันก็หมดไปสิ้นไป คนเราอะโยมมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา กามสุขทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจมันก็เสื่อมไปแก่ไป มันก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย ในเรื่องอย่างนี้แหละเราต้องศึกษา เพราะฉะนั้นเรารู้เหตุที่มาของมันเราก็ละต้นเหตุ พระเจ้าทรงละต้นเหตุจากการที่ความตีตึกในเรื่องกามคุณทั้งห้าก็มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่นะ ละจากการตีตึกในการคิดพยาบาท ละความคิดเบียดเบียนนี้ให้ผู้อื่นเดือดร้อนไอ้นี่ละออกไปทิ้งไปเราก็มีแต่ เนกขมะนะคือออกบวชการประพฤติพรหมจรรย์แบบสั้นๆหรือที่เรียกว่าชิมลองไปบวชเป็นพระ ญาติโยมก็บวชเป็นภิกษุณีได้เป็นพระได้ลองไปบวชเป็นแม่พราหมณ์แม่ขาว แม่พราหมณ์ก็คือแบบไม่โกนผม ผมยังดำอยู่นะแต่ใส่ชุดขาว ลองไปประพฤติอยู่อย่างท่านดูนะ เราก็จะได้คำตอบว่าโอ้การบวชไม่ใช่เป็นเรื่อง สุขสบายอย่างที่คนหลายๆคนกล่าวหา โอ้เป็นนักบวชสุขสบายแต่ทำไมไม่มาบวชล่ะ นะ อันนั้นก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ชัดเจนเราก็ไปชิมลองของการบวช ถ้าเป็นโยมเป็นผู้ชายก็ลองไปชิมลองบวชดู เอาสัก3 เดือน6 เดือนหรือ1 ปี2 ปี10 ปี20 ปีไปชิมลองดู แล้วจะเข้าใจเรื่องอมตะธรรมธรรมที่ไม่ตายหรือธรรมที่เป็นธรรมของโลกมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย อันหลายเรื่องเราชิมลองในทางไม่ดีเราก็ชิมลองมาเยอะลองไปชิมลองในเรื่อง ปฏิบัติธรรมไปฟังธรรมไปศึกษาธรรม โดยเฉพาะธรรมะของพระพุทธเจ้าเปิดทางไว้หมดเลย สอนวิธี เรื่องของทุกข์เนื้อหาโดยแท้ทุกข์ ทั้งหมดเกิดมาบนโลกนี้มีแต่ทุกข์นะ แล้วก็สอนวิธีออกจากทุกข์นะ ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นว่าอะไรคือทุกข์ไม่รู้จากเหตุแห่งทุกข์เราก็สยบมัวเมากับสิ่งเหล่านั้น เมื่อสยบมัวเมากับสิ่งนั้นก็หลงทะเลาะวิวาทแล้วก็ไปกันใหญ่เลยเห็นไหมฮะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนั้นพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราได้เห็นว่า เป็นเพราะความยึดถือยึดมั่นนั่นเอง เมื่อเรา ละ
ผมผ้า
ครับเดี๋ยวหลวงพ่อออกรายการอยู่ ละความยึดถือยึดมั่นแล้วก็พ้นทุกข์นั่นเอง อันนี้แหละเหตุของการทะเลาะวิวาทนะ อันนี้ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้รับทราบ นะทะเลาะวิวาทกันก็เพราะเหตุ นะจากการจับอกจับใจเกิดการตนีหวงกันไม่ว่าเรามีอะไรโยมเนี่ยเหมือนมีเด็กน้อยเนี่ย พอมีแล้วเขาบอกนี่ลูกเราเห็นไหมหลานเรา นะถ้าใครมาทำอะไรกับลูกเราหลานเราก็เกิดการทะเลาะวิวาทตีชกต่อยเพราะว่า เกิดจากความรักนะเพราะว่าเรารักคนนี้แล้วคนอื่นมาทำไม่ดีกับคนที่เรารักเราก็เลยเกลียดมันเลย เนี่ยเรารักคนนี้ แล้วคนอื่นมาทำดีกับคนนี้เราก็เลยรักไงไหมนี่ก็เรียกว่า รักเกิดจากรักและเกลียดเกิดจากรัก แล้วก็เกลียดเกิดจากเกลียดรักเกิดจากเกลียดที่เราเกลียดคนนี้คนนี้มาทำไม่ดีกับคนที่เราเกลียด เราก็เลยรักใช่ไหมถ้าไปทำดีกับคนที่เราเกลียดเราก็เลยเกลียดอันนี้เป็นอารมณ์ทั้งหมดเลย ความรักของโลกมันเป็นอารมณ์ชั่วคราว นะ ก็ขอโมทนา เดี๋ยวให้ลูกเณรอ่านคำของพระพุทธเจ้า ให้ฟังนะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีที่พูดดังๆเลย
สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ย่อมดับไปอายุวัณโณสุขังพลัง
ขอเจริญพร
เจริญพร